สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 686 ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ บางครั้งการบ่มเพาะรวดเร็วเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเพราะหากไร้ซึ่งหลักฐานอันมั่นคงแล้วภายภาคหน้าพลังความแข็งแกร่งย่อมมีอาจลึกซึ้งทัดเทียมกับผู้ที่มีหลักฐานมั่นคงกระทั่งอาจเผชิญปัญหาธาตุไฟเข้าแทรกพลังงานตีกลับจนทำร้ายชีพจรพลังในร่างได้ง่ายๆเฉวียนได้แล้วตกลงขั้นตอนไร้ตำหนินี่มันมีความหมายว่าอย่างไร ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็นึกเรื่องที่เขาต้องการทราบแต่แรกออก จากเคล็ดความของมหาเกาทันดาวตก มีเพียงฝึกปรือเคล็ดวิชาจู่โจมพิรุณดาวตกจนบรรลุขั้นตอนไร้ตำหนิเสียก่อนถึงจะสามารถเริ่มฝึกฝนระฆังสอนคลุมกาย ได้ วรรคนี้มีเพียงคำไร้ตำหนิเท่านั้นที่เขาไม่กระจ่างว่ามันมีความหมายอะไรกันแน่ พี่ใหญ่หลิงเทียนวรยุทธ์เซียนของดินแดนเทพยุทธ์เซียนเต๋าจะมีขั้นตอนความสำเร็จต่างจากวิชาทวีปเมคาล่องของท่านอยู่บ้าง สี่ขั้นตอนที่ท่านรู้จักคือพื้นฐานเบื้องต้นเชี่ยวชาญแล้วก็แก่นแท้ใช่หรือไม่ หานเฉวียนได้มองต้วนหลิงเทียนค่อยกล่าววรยุทธ์เซียนเองก็มีขั้นตอนความสำเร็จเช่นกัน เจ้าหมายความว่าขั้นตอนไร้ตำหนิที่ว่าก็อยู่ในขั้นตอนความสำเร็จของวรยุทธ์เซียนงั้นสินะ ต้วนหลิงเทียนกระจ่างแล้ว อื้อ หานเฉวียนได้พยักหน้าขั้นตอนความสำเร็จของวรยุทธ์เซียนนั้นจะต่างจากที่ท่านรู้ และมันยังแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนด้วยกัน ขอบเขตความสำเร็จทั้ง5ได้แก่อย่างถึงพื้นฐานรอบรู้เจนจัดไร้ตำหนิ หานเฉวียนนั่นกล่าวออกมารวดเดียวจบ อย่างถึงพื้นฐานรอบรู้เจนจัดไร้ตำหนิขั้นตอนไร้ตำหนิกลับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวรยุทธ์เซียน ต้วนหลิงเทียนกล่าวทวนเบาๆค่อยนึกภาพเคล็ดความพิรุณดาวตกขึ้นมาในหัว ดูเหมือนว่าข้าคงไม่อาจฝึกระฆังสอนคลุมกายไปได้อีกพักใหญ่ล่ะนะ ต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มขื่นขมออกมา ระฆังสอนคลุมกายนั้นเป็นเคล็ดความป้องกันเพียงอย่างเดียวของมหาเกาทันดาวตกทว่าเงื่อนไขที่จะฝึกปรือได้ช่างโหดร้ายนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบรรลุเคล็ดจู่โจมที่สองให้ถึงขอบเขตไร้ตำหนิ พิรุณดาวตกเขายังไม่ได้เริ่มฝึกปรือมันด้วยซ้ำ ต้วนหลิงเทียนระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน เฮ้แมงดาแล้วเคล็ดจู่โจมอย่างพิรุณดาวตกที่ข้าฝึกฝนอยู่ตอนนี้ มันถือว่าบรรลุขั้นตอนอย่างถึงแล้วหรือยัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็กล่าวถามหวังป้าเพื่อยืนยันอะไรบางอย่าง มิผิด เจ้าเสมือนก้าวย่างเข้ามาในประตูแล้วนั่นคือการอย่างถึง หวังป้าตอบค่อยกล่าวเสริมอย่างไรก็ตามวิชาท่าร่างเคลื่อนไหวของเจ้าที่เจ้าย่ำเหยียบดอกสอนดั่งท่องเกาทันนั้นแม้มันดูดีหากทว่ายังไม่บรรลุถึงขั้นตอนอย่างถึง หากบรรลุขั้นตอนอย่างถึงผลลัพธ์ของมันจักเห็นชัดเจนนะ ดุจเดียวกับเคล็ดจู่โจมพิรุณดาวตกอะไรนั่นของเจ้า ที่เพิ่งสำเร็จจนสามารถยิงเด็กน้อยที่แทบทุบตีเจ้าตายเมื่อครู่ได้นั่นล่ะ หวังป้ากล่าว ต้วนหลิงเทียนรับฟังอย่างเข้าใจ หลังจากนั้นวันที่เหลือต้วนหลิงเทียนก็ฝึกฝนมหาเกาทันดาวตกอย่างแน่วแน่ ตั้งใจ ก่อนหน้านี้เขาเองก็ได้สอบถามหานเฉวียนใช่ถึงเรื่องวิชาบ่มเพาะพลังของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ในทวีปเมคาล่องนั้นเคล็ดวิชาบ่มเพาะพลังเกี่ยวข้องกับความเร็วในการบ่มเพาะพลังอย่างเห็นได้ชัดตัวอย่างเช่นก้าวมังกรจากพัสสงครามที่เขาบ่มเพาะอยู่นั้นก็เป็นหนึ่งในยอดวิชาบ่มเพาะระดับแนวหน้าของทวีปเมคาล่องแล้ว อำนาจของมันทัดเทียมกับ กลับชาติสามวัตะที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดบ่มเพาะไม่มีผิด พี่ใหญ่หลิงเทียนเคล็ดวิชาบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋านั้นวิธีการค่อนข้างต่างจากทวีปเมคาล่องอย่างสิ้นเชิง หากแต่ก็ไม่ได้มีวิชาบ่มเพาะดีเดอันใดมากมาย หานเฉวียนได้ส่ายหัวไปมาค่อยกล่าวสืบต่ออันที่จริงเคล็ดวิชาบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอาจมิได้ดีไปกว่าทวีปเมคาล่องด้วยซ้ำ เคล็ดวิชาบ่มเพาะพลังของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอาจไม่ได้ดีกว่าของทวีปเมคาล่อง ต้องกล่าวเลยว่าคำตอบนี้ของหานเฉวียนได้นำพาความประหลาดใจมาสู่ต้วนหลิงเทียนนัก นั่นเป็นไปได้ยังไงกัน ต้วนหลิงเทียนยากจะเชื่อได้จริงๆ ไอ้หนู แม่หนูน้อยนี่กล่าวถูกแล้วล่ะ ตอนนี้เองในใจต้วนหลิงเทียนก็มีเสียงหวังป้าดังขึ้นมา มันเป็นแบบนั้นจริงหรือ ด้วยการยืนยันของหวังป้าต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ว่าสมควรเป็นเรื่องจริงหากแต่เขายังรู้สึกแปลงๆอยู่บ้าง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเฉวียนไน ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยกล่าวถาม พี่ใหญ่หลิงเทียนก่อนหน้าข้ามีบอกกล่าวท่านไปแล้วใช่หรือไม่ ว่าในด่านพลังเดียวกันโดยมากแล้วจอมยุทธของทวีปมนุษย์จะกำชัยเหนือจอมยุทธในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า หานเฉวียนได้กล่าวสืบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นที่มันเกิดขึ้นได้อันที่จริงแล้วนอกจากสภาพแวดล้อมทรัพยากรบ่มเพาะจุดสำคัญจุดหนึ่งยังเป็นเพราะเคล็ดวิชาบ่มเพาะนี่ล่ะ เคล็ดวิชาบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋านั้นถูกสร้างขึ้นโดยยอดคนในอดีตที่กำเนิดมาในดินแดนอันมีสภาพแวดล้อมทั้งทรัพยากรมหาศาลเป็นทุน จึงทำให้มันมีข้อเสียมากมายที่คนในยากจะมองเห็นนั่นทำให้แม้จะบ่มเพาะพลังได้รวดเร็ว แต่มันก็เท่านั้น กลับกันเคล็ดวิชาบ่มเพาะของทวีปมนุษย์นั้นสามารถสร้างหลักฐานให้มั่นคงแน่นหนา ถึงแม้ว่าพลังฝึกปรือจะเพิ่มพูนเชื่องช้าก็ตาม ความหมายของเคล็ดวิชาบ่มเพาะก็คือช่วยให้ผู้คนได้สูดรับพลังฟ้าดินเข้าร่างชักนำให้พลังฟ้าดินผสานเข้าร่างกายค่อยโคจรไปทั่วร่างกาย เพื่อเสริมสร้างพลังสามารถ นี่คือพื้นฐานของเคล็ดวิชาบ่มเพาะทั้งมวล ตราบใดที่เคล็ดวิชาบ่มเพาะในทวีปเมคาล่องสามารถส่งเสริมให้ผู้ฝึกสามารถบรรลุด่านพลังจักรพรรดิได้ พวกมันล้วนแล้วแต่เป็นเคล็ดวิชาบ่มเพาะที่อยู่เหนือเคล็ดวิชาบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าทั้งสิ้น อย่างเคล็ดวิชาบ่มเพาะของข้าก็มิใช่ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแต่อย่างไรแต่เป็นเคล็ดวิชาบ่มเพาะจากทวีปมนุษย์ทวีปอื่น หานเฉวียนได้ร่ายยาวออกมา แล้วถ้าข้าตัดผ่านถึงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์เล่าข้ายังสามารถใช้เคล็ดวิชาบ่มเพาะของทิวปะเมคาล่องได้อีกหรือเพราะสุดท้ายเคล็ดวิชาบ่มเพาะของพวกเรามันก็หยุดอยู่ที่ขอบเขตพลังจักรพรรดิเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วหน้านิ่วเปี่ยมสงสัย วาจาของหานเฉวียนให้เขาก็เข้าใจ แต่ยังไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด ในความคิดเขา แม้จะสามารถตัดผ่านไปยังด่านพลังหลุดพ้นมนุษย์ที่ว่าได้แต่ก็ยังไม่อาจนับเป็นตัวอะไรได้ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเพราะมันยังมีขอบเขตพลังสู่เซียนกระทั่งขอบเขตเซียนอันน่ากลัวอีกเยอะแยะมากมาย เรียกว่าถึงแม้จะตัดผ่านขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ไปก็ยังต้องฝึกปรือบ่มเพาะกันอีกยาวไกล แล้วไม่ใช่ว่าพอถึงตอนนั้นเคล็ดวิชาบ่มเพาะของทวีปเมคาล่องมันจะไม่เหมาะสมหรืออ่อนด้อยไปแล้วหรอกหรือ พี่ใหญ่หลิงเทียน เคล็ดวิชาบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่ท่านคิดตราบใดที่เคล็ดวิชาบ่มเพาะของท่านสามารถทำให้ท่านบรรลุขอบเขตก่อความว่างสู่ธรรมชาติได้มันก็ยังสามารถบ่มเพาะได้ต่อไปเรื่อยๆในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า แน่นอนว่าเคล็ดวิชาบ่มเพาะของแต่ละคนก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เพราะกลวิธีในการบ่มเพาะมันแตกต่างกันนอกจากนี้เคล็ดวิชาบ่มเพาะของท่านจะบังเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างยามเมื่อท่านตัดผ่านไปถึงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ และทำการเปิดจุดชีพจรเซียน หานเฉวียนได้กล่าว ก่อความว่างสู่ธรรมชาติที่นางว่าก็คือขอบเขตพลังจักรพรรดิของทวีปเมคาล่องนั่นแล พอหานเฉวียนได้กล่าวจบต้วนหลิงเทียนก็ตะลึงไม่น้อยแต่มันก็ยังทำให้เขาตระหนักว่าเขาสามารถใช้เคล็ดวิชาก้าวมังกรจักรพรรดิสงครามของเขาบ่มเพาะสืบต่อไปได้แม้จะข้ามผ่านขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ไปแล้วก็ตาม ชีพจร ทว่าต้วนหลิงเทียนจำต้องงวยกับคำนี้เพราะมันเป็นศัพท์ใหม่ที่เขาเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก เมื่อจอมยุทธก่อความว่างสู่ธรรมชาติหรือผู้ฝึกเต๋าตัดผ่านมายังขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ได้ ในขอบเขตดังกล่าวผู้คนจะสามารถทำการทะลวงจุดเซียนเปิดจุดชีพจรเซียนของตัวได้ ชีพจรเซียนนั้นถือเป็นหลักฐานอันสำคัญของผู้ฝึกยุทธและผู้บ่มเพาะเต๋า ยิ่งสามารถเปิดจุดชีพจรเซียนได้มากเท่าใด แน่นอนว่ายิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นและโดยปกติแล้วผู้ฝึกยุทธและผู้ฝึกเต๋าของทวีปมนุษย์จะทะลวงจุดชีพจรเซียนได้มากกว่าคนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า หานเฉวียนได้กล่าวและนี่เป็นสาเหตุหลักอันสำคัญที่ข้ากล่าวบอกว่าไฉนในด่านพลังเดียวกันผู้คนของทวีปมนุษย์จึงได้ร้ายกาจกว่าคนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า จุดชีพจรเซียน หลักฐานอันสำคัญของผู้เดินบนทางแห่งยุทธและผู้แสวงหาเต๋าทั้งมวล ส่งผลต่อพลังฝีมือความแข็งแกร่งโดยตรง ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับฟังอย่างตั้งใจ กระบวนการและขั้นตอนในการทะลวงจุดชีพจรเซียนนั้นคือใจความสำคัญของขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธหรือผู้ฝึกเต๋า หากสามารถทะลวงจุดเปิดชีพจรเซียนได้มากเท่าไรในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ หลักฐานของท่านในภายภาคหน้าย่อมมั่นคงแน่นหนาและแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะเมื่อท่านตัดผ่านขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์จนถึงขอบเขตสู่เซียนแล้ว ท่านมิอาจเปิดชีพจรเซียนอันใดได้อีก หานเฉวียนได้กล่าว แล้วไอ้จุดชีพจรเซียนที่ว่ามันมีกี่จุดกันหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาผู้คนร่ำลือกันว่าจุดชีพจรเซียนทั้งหมดที่ซุกซ่อนอยู่ในร่างกายมนุษย์มีทั้งสิ้น 81 จุด และมองผ่านไปในประวัติศาสตร์ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ก็มียอดฝีมือที่เรียกว่านับได้ด้วยมือข้างเดียวที่สามารถเปิดจุดชีพจรได้มากมายถึงขนาดนั้น และในตลอดระยะเวลากว่าหมื่นปีที่ผ่านมา ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าก็มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง 81 จุด กล่าวถึงตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงตาของหานเฉวียนได้เผยความเร่าร้อนทั้งหลงไหลออกมาไม่น้อย สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง 81 จุดงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนตกตะลึง นั่นไม่ได้หมายความว่าคนผู้นั้นสามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนที่ซ่อนเร้นในร่างกายได้หมดสิ้นแล้วหรือ และก่อนหน้านี้หานเฉวียนยังกล่าวเองว่ายิ่งทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนมากเท่าไรหลักฐานยิ่งมั่นคงแน่นหนา ส่งผลให้พลังฝีมือกล้าแข็งมากขึ้นเท่านั้น เช่นนั้นแล้วผู้ที่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง 81 จุดยังมิใช่ตัวตนที่ทะยานฟ้าอีกหรือไร หานเฉวียนได้พยักหน้า มิคิดเลยข้าเซียนผู้นี้มิคิดเลยจริงๆว่าในขณะที่ข้าเซียนถูกปิดผนึกอยู่ในตราผนึกมารหน้าตายนั่นจะมียอดคนระดับนั้นถือกำเนิดขึ้นในแดนดินอีกคน ตอนนี้เองในใจต้วนหลิงเทียนก็ปรากฏน้ำเสียงตื่นเต้นทั้งเคารพของหวังป้าดังขึ้น หือ เจ้าเองก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนหรือแมงดา ต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม ไม่เลยข้าถูกผนึกในตราผนึกมานั่นและจมอยู่ในความมืดมานานกว่าที่เจ้าคิดมากไอ้หนู หวังป้ากล่าวตอบน้ำเสียงยังสะทกสะท้อนแฝงความเดียวดายปวดปราไม่น้อย เฉวียนนี่แล้วผู้คนปกติทั่วไปนี่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้มากเท่าไหร่หรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม ผู้คนธรรมดาที่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้เพียง 30 จุดก็นับว่าดีมากแล้ว และผู้ที่สามารถเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง 30 จุด โดยทั่วไปก็สามารถทะลวงไปถึงขอบเขตสู่เซียนได้ทั้งสิ้น หากไม่ตกตายไปเสียก่อน มีเพียงแต่ผู้ที่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ตั้งแต่ 50 จุดขึ้นไปเท่านั้นถึงจะสามารถทะลวงไปถึงขอบเขตเซียนที่แท้จริงได้ หานเฉวียนได้กล่าว เปิดจุดชีพจรเซียนได้มากกว่า 50 จุด ถึงจะมีโอกาสบรรลุเป็นเซียนงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนสูดอากาศเข้าปอดเฮือกหนึ่ง มาตอนนี้เขารู้สึกประทับใจตัวตนที่สามารถเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง 81 จุดนับว่าท้าทายสวรรค์โดยแท้ นี่แมงดา ในการก่อนตัวเจ้าเคยเปิดจุดชีพจรเซียนได้เท่าไรหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามหวังป้าในใจทันที59 จุด หวังป้าลังเลเล็กน้อยค่อยกล่าวตอน หืมแค่59เองหรือ ต้วนหลิงเทียน เพ่ยเพ่ยเองกับตูดปู่เจ้าสีไอ้หนูข้าเซียนที่ทะลวงเปิดจุดชีพจรได้ถึง59จุดนับว่าเป็นผู้มีสามารถแล้ว ในยุคที่ข้าอยู่ผู้คนที่เปิดจุดชีพจรเซียนได้มากที่สุดยังเปิดได้แค่67จุดเท่านั้น หวังป้ากล่าวออกมาเสียงแข็ง67เหรอยังห่างจาก81เยอะเลย ต้วนหลิงเทียนบ่นงึมงำในใจ บัดซบ81จุดนั่นมันตัวตนระดับตำนานแล้วก่อนยุคของข้าย้อนหลังไปนับหมื่นหมื่นปี ก็มีปรากฏขึ้นมาแค่2คนเท่านั้น หากรวบกับยอดคนที่แม่หนูน้อยนั่นกล่าวมาเมื่อครู่เช่นนั้นในช่วงเวลากว่า10 หมื่นปีที่ผ่านมาของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ก็เพิ่งมีผู้ที่เปิดจุดชีพจรเซียนได้81จุดแค่3คนเท่านั้น หวังป้ากล่าวออกมาด้วยความขุ่นข้อง เฉวียนนี่แล้วยอดคนที่สามารถทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง81จุดนั่นสุดท้ายคนผู้นั้นเป็นเช่นไรหรือใช่มีทิ้งวีรกรรมยิ่งใหญ่อันใดไว้ในแดนดินหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนอยากรู้นักว่าคนที่หานเฉวียนได้กล่าวถึงว่าสามารถเปิดจุดชีพจรเซียนได้ถึง81จุดสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร จากคำกล่าวของหวังป้า ตัวตนเหล่านั้นคือตำนานของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ย่อมมี หานเฉวียนได้กล่าวออกด้วยใบหน้าที่ขึงขังขึ้นไร้ความขี้เล่นอะไรหลงเหลือยอดคนท่านนั้นสุดท้ายทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าก็ไร้คู่ต่อกรท่านแสวงพ่ายทั่วแดนดินมิพานพบ และในยุคนั้นท่านก็เป็นอันดับหนึ่งในรายนามอันดับยอดเซียนที่ไร้ผู้ใดหาญกล้าท้าทายท่านผู้นั้นยังถึงขั้นให้อันดับที่2ถึง9กลุ่มรุมท่านเพียงคนเดียว และการต่อสู้ครั้งนั้นก็ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันสืบมาของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ขณะกล่าวเรื่องนี้แววตาของหานเฉวียนได้เผยความเคารพนับถือนัก รายนามอันดับยอดเซียน ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วด้วยสงสัย ไอ้หนูรายนามอันดับยอดเซียนแสดงให้เห็นถึงอันดับของเซียนระดับแนวหน้าของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของยอดฝีมือระดับต้นๆของแดนดิน พี่ใหญ่การที่สามารถครองอันดับหนึ่งในรายนามอันดับยอดเซียนได้ยังหมายความว่าเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเช่นกัน ตอนนี้เองเสียงหวังป้าพลันดังขึ้นในใจต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง และในขณะเดียวกันหานเฉวียนก็เริ่มอธิบายออกมา รายนามอันดับยอดเซียนเซียนอันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ต้วนหลิงเทียนตกตะลึงไม่น้อย แมงดาแล้วตอนที่เจ้ายังอยู่ตำแหน่งในรายนามอันดับยอดเซียนนั่นเจ้าติดด้วยหรือไม่ถ้าติดเจ้าได้ที่เท่าไหร่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย ฮึมข้าเซียนผู้นี้จะไม่ติดอันดับได้อย่างไรข้าเซียนผู้นี้ได้อันดับที่99หวังป้ากล่าวตอบเสียงดังฉะฉาน ในน้ำเสียงยังแฝงไปด้วยความภาคภูมิใจเสียเหลือเกิน 99 ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปเล็กน้อยค่อยถามสืบต่อด้วยสงสัยว่าแต่รายนามอันดับยอดเซียนนี้มีทั้งสิ้นกี่คนหรือ100 คน หวังป้ากล่าวตอบหากแต่ตอนนี้เสียงมันอ่อนลงไม่น้อย อ้อแล้วเจ้าครองอันดับนั่นได้นานเท่าไรหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามอีกครั้ง โอ้ย ไอ้หนู เจ้าจะถามอะไรเยอะแยะพอข้าเซียนง่วงแล้ว เมื่อได้ยินคำถามนี้หวังป้าก็เฉยๆเปลี่ยนเรื่องทันที ต้วนหลิงเทียนถึงกับหัวเราะออกมาดังลั่นในใจ ดูเหมือนว่าท่าทางหวังป้านั่นมันจะไม่ได้ติดอันดับนานสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามแม้ต้วนหลิงเทียนจะเดาได้ว่าหวังป้าน่าจะติดอันดับได้ไม่นานแต่เขาก็ไม่คิดเลยจริงๆว่ามันจะติดอันดับได้ไม่ถึงครึ่งชั่วยามด้วยซ้ำ ในตอนนั้นหวังป้ายังกระทั่งถูกผู้คนหัวเราะกันยกใหญ่ เหตุผลที่หวังป้าติดอันดับได้แค่ครู่เดียวเท่านั้นเพราะในยามที่มันออกไปท้าทายผู้ที่อยู่อันดับที่ 99 ในรายนามอันดับยอดเซียนนั้นในสถานที่เกิดเหตุกลับมีเซียนยอดฝีมือที่เหนือกว่ามันถึง2คนคิดไปท้าทายอีกฝ่ายด้วยพอดี พอมันสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้และถือครองอันดับที่ 99 ของอีกฝ่ายได้สำเร็จหลังจากนั้นไม่นานหนึ่งในสองยอดฝีมือก็ทำการท้าทายมันและก็เป็นอีกฝ่ายที่สามารถเอาชนะมันได้ เรียกว่าไม่ทันไรมันก็ร่วงตกลงมาอยู่ที่อันดับ100ของรายนามอันดับยอดเซียน อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้ถือครองอันดับที่100นานนักเพราะเซียนยอดฝีมือที่เหลืออีกคนก็ท้าทายมันเช่นกัน สุดท้ายมันก็หลุดร่วงไปจากรายนามอันดับยอดเซียน ยอดคนผู้นั้นถือครองอันดับหนึ่งในรายนามอันดับยอดเซียนอยู่เนิ่นนานถึง30ปี หากแต่สุดท้ายก็ไม่มีผู้ใดสั่นคลอนบัลลังก์เขาได้สุดท้ายนามของเขาก็หายไปจากรายนามอันดับยอดเซียน เพราะยอดคนท่านนั้นเยื้องย่างดำเนินสู่สวรรค์กลับกลายเป็นผู้อมตะ หานเฉวียนได้กล่าวออกมาอีกรอบ เยื้องย่างดำเนินสู่สวรรค์กลับกลายเป็นผู้อมตะ พอได้ฟังวาจาประโยคนี้ใจต้วนหลิงเทียนหวนย้อนไปถึงข้อความที่สลักไว้ข้างผาน้ำตกลึกเข้าไปในป่าของอาณาจักรพนาคารามทันที ผาน้ำตกในป่าลึกห่างไกลนั่นข้อความที่สลักไว้ใต้คำกระบี่ยังชัดเจนในใจเขาราวกับเพิ่งอ่านมาเมื่อวาน เซียนกระบี่ฟงชิงหยางที่ทิ้งคำกระบี่เอาไว้ ก็คล้ายจะกล่าวถึงเรื่องเยื้องย่างดำเนินสู่สวรรค์กลายเป็นอมตชนเช่นกัน พอนึกถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็รีบมองถามหานเฉวียนด้วยสงสัยทันทีเฉวียนไน เจ้าทราบนามของยอดคนผู้นั้นหรือไม่ ผู้คนทั้งใต้ล่าเรียกขานเขาว่าเซียนกระบี่หากแต่นามที่แท้จริงนั้นน้อยคนนักที่จักล่วงรู้ หานเฉวียนได้กล่าวตอบ เซียนกระบี่ พอได้ยินคำตอบนี้มุมปากต้วนหลิงเทียนอดกระตุกไปเสียไม่ได้ ไม่บังเอิญเกินไปหน่อยหรือไร ทั้งคู่ถูกเรียกขานว่าเซียนกระบี่ทั้งยังเยื้องย่างดำเนินขึ้นสู่สวรรค์เหมือนกัน มันอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ยอดฝีมือระดับสูงถึงขั้นได้รับการขนานนามว่าเซียนกระบี่อาจไม่ได้มีคนเดียววะ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ จากคำของเฉวียนนั่นหมายความว่าเคล็ดวิชาบ่มเพาะของทวีปเมคาล่องสามารถใช้บ่มเพาะพลังในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าได้อย่างดีแถมไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าเคล็ดบ่มเพาะของที่นั่นอีก ใจต้วนหลิงเทียนเต้นรัวขึ้นมาเคล็ดวิชาบ่มเพาะจิตอย่างก้าวมังกรจักรพรรดิสงครามของข้าถือเป็นยอดเคล็ดวิชาบ่มจิตที่ดีที่สุดในทวีปเมคาล่อง ข้าอยากรู้นักว่าข้าจะทะลวงเปิดจุดชีพจรเซียนได้กี่จุดกันแน่เมื่อบรรลุถึงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ ใจต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาอยากทะลวงผ่านขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์และทะลวงเปิดจุดชีพจรให้หมดทั้งสิ้น81จุดมันซะเดี๋ยวนี้เลย อย่างไรก็ตามพอได้คิดเขาก็รู้ดีว่าเรื่องราวที่ว่าคงไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ว่าไปนั่นให้ตายเถอะตอนนี้ข้ายังเพิ่งเป็นจักรพรรดิขั้นที่สองยังอีกไกลนักกว่าจะถึงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์นับประสาอะไรกับเปิดจุดชีพจรเซียน เมื่อคิดถึงตรงนี้ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกคล้ายมีถังน้ำเย็นผสมน้ำแข็งราดรดลงหัวค่อยหัวเราะออกมาอย่างขบขันตัวเองเบาๆในใจ วันเวลาไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดยั้งพริบตา10วันก็ผันผ่าน10วันต่อมาต้วนหลิงเทียนและกลุ่มรวมถึงหยางหุยและคนของขุนเขาหลิงเฉวียนก็เหินร่างออกเดินทางไปพร้อมผู้คนของเกาะหมอกเร้นลับเพื่อไปยังเกาะที่ใหญ่ที่สุดและครองอำนาจสูงสุดในบรรดา4หมู่เกาะเซียนพ้นทะเล เกาะป้านเยเว่ นอกจากพวกเขากับคนของเกาะหมอกเร้นลับแล้วก็ยังมีจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจพร้อมเหล่าศิษย์ด้วยเช่นกัน ทั้งหลายย่อมติดตามไปดูชมลูกศิษย์ของตัวที่เข้ารอบ30คน แน่นอนว่ายังมีจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจรวมถึงศิษย์ของพวกมันบางกลุ่มที่ไม่ได้เข้ารอบ30คนแต่อย่างไร ทว่าโอกาสได้ไปยังเกาะป้านเยเว่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะเซียนพ้นทะเลไม่ใช่ว่าจะมีมาง่ายๆในชีวิตเรียกว่าชั่วชีวิตนี้พวกมันอาจไม่โอกาสได้ไปอีกแล้วก็เป็นได้เช่นนั้นเมื่อมีโอกาสได้ไปทั้งหลายจึงคว้าไว้ทันที เกาะป้านเยเว่นั้นตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเกาะหมอกเร้นลับเวิ้งทะเลระหว่างทางลึกลับและน่ากลัวมากมีสัตว์อสูรปีศาจที่น่ากลัวมากมายซุ่มซ่อนในน้ำลึกรอคอยโอกาสล่าเหยื่ออย่างเงียบงันนำพาให้ทั้งหมดบังเกิดแรงกดดันไม่น้อย ทุกผู้คนถูกนำพาไปโดยเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งของเกาะหมอกเร้นลับสะดวกสบายไม่ต้องเหินบินเองแต่อย่างไร เจ้าเกาะหมอกเร้นลับนั้นวันก่อนผู้คนเพียงเห็นภาพฉายสู่ธรรมชาติของมัน ซึ่งเป็นแค่เงาร่างมายาเท่านั้นทว่าพอได้พบพานตัวจริงทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัดจากแรงกดดันไร้สภาพที่แผ่ซ่านออกมารอบกายของมัน เฉวียนในเจ้าเกาะคนนี้เป็นจักรพรรดิขั้นสูงสุด เรียกว่าอยู่สูงสุดขอบเขตสู่ธรรมชาติแล้ว เจ้ามั่นใจไหมว่าจะเอาชนะมันได้ หลังออกเดินทางไปได้ไม่ทันไรต้วนหลิงเทียนก็ส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดถามหานเฉวียนใน หากมันไม่ฝึกฝนวรยุทธ์เซียนหลักก็ ข้าคิดเอาชนะมันคงง่ายดายไม่ต่างใดกับหายใจ แต่ถ้ามันฝึกฝนวรยุทธ์เซียนด้วย ข้าเองก็ยากจะกล่าวบอกท่านได้พี่ใหญ่ หานเฉวียนได้ตอบกลับ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับ เขาเองก็ฝึกฝนวรยุทธ์เซียนอย่างมหาเกาทันดาวตกเช่นนั้นจึงรู้ดีว่าอานุภาพของวรยุทธ์เซียนมันร้ายกาจปานใดนับว่าส่งผลต่อพลังฝีมือตัวตนด่านพลังจักรพรรดิอย่างใหญ่หลวง การเดินทางไปยังเกาะหมอกเร้นลับครั้งนี้จักรพรรดิชือชีกับจักรพรรดิเหลยหมิงแน่นอนว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในตัวตนจักรพรรดิของทวีปเมคาล่องที่เดินทางไปด้วย อย่างไรก็ตามคนของขุนเขาเมคาอัศนียังออกเดินทางไปด้วยภายใต้การนำพาของหลันปี้ จักรพรรดิโยหาน ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงสายตาหนึ่งที่มองเขม็งมายังเขาไม่เลิกอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่ได้แยแสอะไรนางอีกสืบไป เพราะตอนนี้พลังรบโดยรวมของเขาไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอีกฝ่ายแล้ว และหากคิดฆ่ากันให้ตายจริงๆจักรพรรดิโยหานนั่นทำได้เต็มที่ก็แค่ทัดเทียมกับเขา เรื่องที่นางคิดเอาชนะเขานั้นเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป น่าเสียดายจริงไม่ว่าดาวตกพิฆาตหรือคนเกาทันร่วมประสานของข้ายังไม่มีความก้าวหน้าอะไรไม่งั้นขอเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งมีความก้าวหน้าคิดฆ่าจักรพรรดิโยหานก็ง่ายดายแล้ว ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ หากผู้อื่นรับทราบความคิดในใจของต้วนหลิงเทียนหลักก็คงได้ด่าเขาว่าตัวละโมบไม่รู้จักพอเป็นแน่ ลำพังท่านเป็นจักรพรรดิขั้นที่2แต่สามารถทัดเทียมกับจักรพรรดิขั้นที่5ได้อย่างพิสดารพันลึกแล้วแต่ท่านยังไม่พอใจอีกหรือนี่ท่านมิอยากให้ผู้อื่นได้มีที่ยืนบนโลกแล้วใช่หรือไม่ และอาจเป็นเพราะหานเฉวียนได้สั่งอะไรกับจักรพรรดิชิงเฉวียนเอาไว้ทำให้ทางจักรพรรดิยุทธเฉวียงเชียนไม่คิดจะเข้ามาทักทายกลุ่มพวกเขาหลังได้พบกันอีกครั้งแต่อย่างใด ทั้งหลายออกเดินทางจากเกาะหมอกเร้นลับมุ่งหน้าสู่เกาะป้านเยเว่ไปอย่างเงียบงัน นอกจากเจ้าเกาะลำดับที่1แล้วยังมีเจ้าเกาะ3ติดตามคุ้มครองทั้งหมดอยู่ที่ท้ายขบวน มีเพียงเจ้าเกาะลำดับที่2เท่านั้นที่ยังคงรั้งอยู่บนเกาะหมอกเร้นลับ น่าเสียดายจริงที่เจ้าเกาะลำดับ2นั่นมันไม่มาด้วยถ้าเจ้าเฉินเป่ยนั่นมันมาด้วยข้าก็แค่หาโอกาสหลอกให้มันลงมือกับข้าคราวนี้มันได้ตายแน่ใจต้วนหลิงเทียนครุ่นคิดดำดิ่งไปอย่างดุร้าย ตอนนี้เขาไม่ได้หวั่นเกรงที่จะพบเจอมันเหมือนก่อนหน้า ด้วยมีหานเฉวียนให้กับเจ้าตัวน้อยทั้งสามอยู่ข้างๆต่อให้เจ้าตัวน้อยไม่อาจเอาชนะเฉินเป่ยได้แต่ถ้าหานเฉวียนได้ลงมือมันดับอนาถอย่างง่ายดายแน่ เรื่องนี้เขามั่นใจอย่างมาก ระหว่างเดินทางไปยังเกาะป้านเยเว่แน่นอนว่าย่อมพบสัตว์อสูรปีศาจเจ้าถิ่นที่คิดสั้นบุกมาจู่โจมคณะเดินทาง อนิจจาพวกมันไม่มีแม้แต่โอกาสจะได้เฉียดกลายเข้าใกล้หรือลาเห็นอาหารเลิศรสของมันชัดถนัดตาด้วยซ้ำเพียงโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาไม่ทันไรร่างของมันก็จำต้องร่วงกลับไปย้อมทะเลให้แดงฉาน แข็งแกร่งนัก ทุกครั้งที่มีสัตว์อสูรจากทะเลโผล่ขึ้นมาคิดเล่นงานทุกคนไม่เว้นต้วนหลิงเทียนก็พร้อมใจกันหันมองไปยังเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่ง ทันที ทั้งหมดรับทราบได้ว่าที่สัตว์อสูรตกตายแทบจะทันทีที่พ้นน้ำ ล้วนเป็นเพราะเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งลงมือ พี่ใหญ่มันฝึกฝนวรยุทธ์เซียนเช่นกัน เสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดของหานเฉวียนได้ดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียน เมื่อเห็นเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งลงมือไม่กี่ครั้งหานเฉวียนก็สามารถยืนยันได้ทันทีว่าเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งของเกาะหมอกเร้นลับฝึกฝนวรยุทธ์เซียน ได้ยินคำนี้ของต้วนหลิงเทียนก็พยักหน้ารับทราบ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ประหลาดใจอะไร เพราะสุดท้ายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ตัวตนอย่างเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งจะฝึกฝนวรยุทธ์เซียน เพราะตัวตนระดับมันมีช่องทางหาวรยุทธ์เซียนมาฝึกได้ก็ไม่ผิดแปลกอะไร หากไม่มีให้ฝึกฝนต่างหากสมควรแปลกประหลาด วันเวลาก็ค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน พริบตาก็ผ่านพ้นไปอีก1 เดือน นั่นใช่เกาะป้านเยเว่หรือไม่ ไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นคนกล่าวหากแต่ต้วนหลิงเทียนที่หลับตาบ่มเพาะพลังอยู่ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาทันทีมองไปเขาก็แลเห็นจุดสีดำเล็กๆไกลตากำลังขยายขนาดใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆไม่เหมือนเกาะหมอกเร้นลับที่ทุกสิ่งถูกปกคลุมอยู่ใต้ม่านเมฆหมอกยากมองเห็นเกาะป้านเยเว่นั้นกระจ่างชัดในสายตาผู้คนมาแต่ไกล เกาะป้านเยเว่ในที่สุดพวกเราก็มาถึง ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำ ตั้งแต่เดือนที่แล้วต้วนหลิงเทียนได้อุทิศจิตสมาธิทั้งหมดในการบ่มเพาะพลังทั้งเพิ่มพูนความลึกล้ำทั้งสองอย่างตั้งใจ เรียกว่าพลังความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มพูนขึ้นทุกขณะเวลา กลุ่มคนของเกาะหมอกเร้นลับรวมถึงกลุ่มต้วนหลิงเทียนถูกเจ้าเกาะลำดับที่หนึ่งพามาถึงเกาะป้านเยเว่โดยสวัสดิภาพ เกาะป้านเยเว่นี้หากมองจากบนฟ้าสูงๆลงมารูปร่างของมันละไม้คล้ายจันทร์ครึ่งดวงนัก อาจเป็นเพราะเหตุนี้มันถึงถูกเรียกว่าป้านเยเว่ครึ่งจันทร์ ถึงเกาะป้านเยเว่แล้วแบบนี้อีกไม่นานคงได้เห็นผู้ฝึกเต๋าอะไรที่ว่าจากทวีปมนุษย์อีก2 แห่งแล้วสินะ สำหรับผู้ฝึกเต๋านั้นเป็นอะไรที่ต้วนหลิงเทียนอยากพบเจอมาโดยตลอดเขาสงสัยและอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับพวกมันนัก